แจมขึ้นบนเวทีแล้ว
เขากำลังโพสทายอยู่
แล้ว
อิงอิง
น้องแจม
โอ้ขอบคุณครับ
อวยพรวันเกิดให้หน่อยค่ะ
เฮ้ยทำไมเกิดหลายคนยังอ่ะ
เอ้ย
วันนี้วันแบบวันเกิดเยอะมากอ่ะ
เป็นลาคนเกิดเยอะ
อ๋อ ขอบคุณครับ แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ Happy Birthday ครับ
ขอบคุณค่ะ
Happy นะคะ happy
ถ้าช่วงใกล้ปีใหม่ผมจะงงมาก
ความสุขนะ
มันจะ Happy New Year ไปด้วย
bye bye
แม่เยอรมันฝากบอกว่าคิดถึงนะ
คิดถึงครับ ไว้มีโอกาสเจอกันนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอกันได้ไหม
อะไรนะ
ขอเกิดอีกคนนึงได้ไหม
เกิดอีกแล้วเหรอสุขสันต์วันเกิดนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
มีความสุขทุกวันนะแจ
เดี๋ยวต่อไปจะอัด
ม
take เดียวแล้วก็ส่งให้ทุกคน ขอบคุณครับ เฮ้ยน่ารักจังวะ เออไม่เคยเห็นตัวเล็ก ๆ แบบนี้ ครับ
แม่ขอบคุณเกิดได้ไหม
ขอบคุณมากนะคะ น้องแจ
Birthday ให้หน่อยได้ไหม
ม
ขออีกทีได้ไหมลืมค่ะ
กางเกงไม่ใช่เหรอ
โอเค
อ๋อ ขอถ่ายรูปครับ
วันนี้ไปต่อกันดั้มมาด้วยนะน้องแจม
แจม
อะไรนะ
ไปต่อกันดั้มมาด้วย
เอ้ย เห็นมีคนโพสต์ลงว่าแบบต่อกันดั้มแล้วชอบกันดั้มอะไรสักอย่าง
เอ้ย เราเองไปต่อมาเมื่อเช้าใช่สวยเปล่า
ขอบคุณครับนี่เหรอ สวยสวย
เฮ้ย limited เลยนะ
แจม bye bye
หายากปะ
ยาก
แจม เจอกันงานหน้านะคะ
เจอกันครับ
เจอกันงานหน้าค่ะ
งานหน้า งานหน้าต้องเจอ
งานหน้าต้องเจอ โอเค
ครับ